สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม crazykorn นะฮะอยู่กับเกมมือถือนะครับผม Grand Alliance นะครับซึ่งก็เป็นเกมแนว RPG Brawler นะฮะ อ่ะดูกันยังไงนะครับผม อ่านี่สไตล์อนิเมะด้วยเออนะครับตามนี้เลย ไป อ่ะครับเข้ามาแล้วนี่นี่นี่ภาพนิดๆหน่อยๆครับผมแหมน่ารักเชียวอ่ะโอเคครับมันสอนให้ครับผมเข้าแคมเปญนะ แล้วก็เหมือนจะเลือกด่านนั่นแหละนะครับผม นะครับก็จะมีค่าอ่าไม่ใช่สิ ค่าพลังงานใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็น พี วี พี เนาะโอเคครับผมนะตัวเราครับไม่ใช่ตัวเราทีมเราแล้วกันนะครับผมตอนนี้เห็นอยู่แค่สามช่องนะครับผมสามารถ add ฮีโร่ได้แต่ว่าไม่มี นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือใส่ skin นะครับอัปเกรดได้ด้วยนะตรงนั้นเลยใช่ไหม เอาได้ยัง ยังไม่ได้ อ่ะโอเคประมาณนี้ใส่อยู่ได้สอง skill นะครับเราไปเริ่มดูกันเลยแล้วกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม <coughs> ก่อนเข้าเล่นก็จะเป็นแบบเนื้อเรื่องนิดหน่อยนะครับสามารถ
Well, Amelia.
Here you both are.
skip ได้ หรือจะอ่านเนื้อเรื่องเอาก็ได้นะ ใครเก่งภาษาอังกฤษก็จัดไป
I'm fr- as it Father. And you, Leon.
นะครับเรา skip อย่างเดียวนะครับตัวเกมนี่นะครับผมก็ นะฮะมีเดินแบบนี้เลยคือหรือจะจิ้มก็ได้จิ้มไม่ได้หรอกนะเดิน นี่เลยนะครับแล้วก็มีพวกค่าของใช้ item นะครับปรับ speed ได้ด้วย นะครับอันนี้ก็ออกนะครับแล้วก็ส่วนด้านล่างจะเป็นค่าพลังตัวละคร skill นะครับเนี่ยฮะเดินไปเลยครับผม แล้วก็จะบางทีก็จะเจอเนื้อร่งเนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้ ทิตเตอร์นะโอเค
Amelia,
แล้วเข้าฉากภาพน่า รักนะภาพสวยเลยนะครับโอเค
you sound just.
ไปกันต่อครับผม แล้วก็เดินมึนๆไป ประมาณนี้
So it seems the two.
นะครับ ไปลูก โอ้มาแล้วเจอศัตรูครับผมคือ มีหน้าที่เดินหลบครับอ่าแล้วก็กดใช้ skill นะครับซึ่ง มันจะฟัน auto นะครับผมเราไม่ต้องทำอะไรมีหน้าที่กด skill อ่ะ แล้วก็เล็งปึ้มนะแม้กด skill ปุ๊บมันจะ slow นิดนึงเรา ทำ battle อ่ะเออนะครับเราก็เลือก จุดลง skill เอา อะไรประมาณนี้ กดยาก็ได้นะครับ เห็นมันเราไม่เพิ่มมาอ๋อ เอช พี อยู่ข้างล่าง ได ไดนี่คือเป็น แบบเป็นค่า skill นะผมว่า เฮ้ย ยิงฉันตูตัวหน่อยเรียบร้อย อ่าประมาณนี้ครับผม มองภาพออกไหม
I can head out to the airship.
เออ <laughs> เล่นง่ายๆครับผมก็คือแบบเนี่ย อ่าอะไรอ่ะ เดิน ไม่ไม่ต้องไม่ต้องโจมตี เองครับ มัน auto ให้เรามีหน้าที่แค่เดิน
Before we head out, let's go shopping for.
หลบ
Don't you just we can.
แล้วก็ใช้ skill แค่นั้น
My shop's got you.
นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็น auto นะ
Tourists and let's go check it out now.
ก็คาดว่าไม่รู้จะมีให้ปะครับต่อมาเลยก็คือ shop เลยแล้วกันนะครับมันแนะนำพอดีนะฮะ อ่า shop ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมมี พวกซื้อซื้อนู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็กาชาปองครับผมเปิดครับผมโดยใช้เพชร วันนี้นะครับทำไมไม่เปิดสิบเลยวะอ่ะเปิดกาชาปองเกมนี้ครับผมอืมอืมเป็น skill ครับ
Nice purchase.
อ่ากาชาปองเกมนี้เป็น skill ครับ
Anytime.
ผมซึ่ง
Not now. Aw, what?
คาดว่าตัวละครน่าจะได้ตามเนื้อเรื่องนะอันนี้เดานะฮะ โอเคก็มีหลายหลากหลายนะครับมีฟรีด้วยครับก็ดูวิดีโอกันไปนะได้สกง skill นะฮะ โอเคประมาณนี้ก็มีหลากหลายอันให้เลือกนะครับ ซึ่งได้ skill แล้วไม่รู้ว่าได้อันนี้หรือเปล่านะ ได้ตัวละครหรือเปล่า น้องคนนี้ดีกว่านะครับพึ่มพำจัดไปครับผม go <laughs> เก็บมันเลยนี่ ได้สักอันไหมมาเฮ้ยได้
The secret techniques of the Ryujin clan are at my command, and I.
น้องว่ะ เป็นสายเวทว่ะ อ๋อมันได้คือได้ทั้ง skill แล้วก็ได้ทั้งฮีโร่ใช่ไหมในในอันเดียวกัน ใช่ไหมครับน่าจะใช่แหละอ่าโอเคครับได้ตัวละครมาแล้วนะ น้องคนนี้นี่เอง ไปครับผม อ่าต่อเนื่องกันเลยนะครับ คาดว่าน่าจะลงได้สามตัวละครแล้ว มี chapter ด้วยว่ะ แป๊บหนึ่ง
Well, most of
อ่าโอเคเมื่อกี้รับ ของรางวัลนะครับก็ได้ตัวละครแบบนี้โอเคครับผมนี่ เข้ามาแล้วนะฮะก็จะมี chapter หนึ่งนะแบบ easy นะมีโอ้มีแค่สองด่าน แล้วก็เลือก chapter สองได้เลยนะครับเป็นไปเป็น story นะฮะไปเลยครับผม เรามาดูกันนะครับ
Look at that. When as we open, you can see how many what difference this is.
อันนี้อะไรอะ สอนการตั้งตัวละครเอาเปลี่ยน skill แน่นอน อ๋ออัปเกรดโอเค อัปเกรด skill คือเราต้องเปิด ให้ได้พวก skill ก่อน skill เดิมๆอ่ะนะครับ จะเปลี่ยน skill ดีไหมเนี่ย อันนี้ใส่ ห้าดาวดิเปลี่ยนดิครับปะโท damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ กี่เปอร์เซ็นต์หกร้อยเปอร์เซ็นต์ dark ครับผม สองร้อย earth นี่น้ำ อันนี้ธาตุแสงนะฮะอ๋อใส่อยู่แล้ว พระเอกอะ แรงหนึ่งก็แก๊กเออ lightning ใส่นี่ดีกว่าเพื่อนอะไรสายไฟวะ แรง earth lightning lightning นี่เป็นสายฟ้าใช่ไหม ใส่นี้ดีกว่าครับปึ๊บนี่ add ฮีโร่ด้วยครับผมนี่ฮีโร่มาแล้วนะฮะสองตัวละครด้วยกันก็คือมี ธาตุน้ำมีสายดาบถูกไหม แล้วก็ธาตุเวท ปึ๊บ น่า ถือดาบลอยเท่ว่ะ มาใส่ skill เหมือนกันครับผม ธาตุน้ำใส่โจมตีธาตุน้ำสิแล้วก็ตามด้วย ใส่ธาตุมืดไปแล้วกันนะครับ หกร้อย damage อ่ะ auto battle นะมี auto battle ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปลองดูกันครับผมไป จะมีเรื่องทั้ง เอส ดี กับภาพเต็มนะครับเดี๋ยวดู auto ครับผมมันจะเล่น auto ให้เลยไหม skip ไปเลย เอ้าคุยอย่างเดียวปะโถ มาดูนิ้วดิ
That enemy dropped in. If that's the let's from there.
หรือว่ามันมันอันนี้วะ ไม่ต้องให้ดูภาพวะ <laughs> คือพี่เอา
Here we are.
auto อย่างเดียว เลยแล้ว
Select the equipment.
แบบยังไงก็ชนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคอันนี้มาดูการ manage ตัวละครนะครับลีออนนะครับเอสแคนดี้ไม่ใช่ นะครับผมก็ อ่ะเป็นการใส่ชุดเกราะหรือใส่ item นั่นเองนะครับก็สามารถอัปเกรดได้เหมือนกันแล้วก็ขายได้ด้วยนะครับ โอเคจัดไป นี่ครับผมแล้วก็มีค่า status ต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึง skill นะครับแบบนี้นะครับสามารถอัปเกรดได้ก็ต้องหาตรงนี้ไปก่อน นะฮะ skill overdrive นะครับคาดว่าน่าจะเป็นท่าไม้ตายกันนะครับโอเคมี skin ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่มา แล้วก็ add อี เอ็กซ์ พี นะครับนั่นคืออ่าเพิ่ม เลเวลนั่นแหละนะครับใช้ตัว นะครับทำให้เก่งขึ้นนู่นนั่นนี่นะแล้วก็ อันนี้เพิ่มดาวเนาะก็ต้องมีอ่าไอตัวโล่เนี้ยครบร้อยนะครับ หาได้จากไหนก็คงกาชานั่นแหละ <laughs> อ่านี่อะไรวะ Hero Status Skill ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่รู้ อ๋อเป็นการปลด ผมจะเรียกว่าอะไรดี ค่าความสามารถแล้วกันเป็น rune rune เอออยู่ที่ห้าเราปลดนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับแล้วก็ enchant ตัวละครนะครับก็ต้องมีอันนี้ enchant นะครับโอเคประมาณนี้ นะครับตัวละครอื่นๆล่ะก็สามารถอัปเกรดได้นู่นนั่นนี่นะครับผม อ๋อ มันจะมีสามดาวอะตัวเนี้ย ชิปพอใส่ dark นี่ว่าต้องเอา skill ให้น้องเขาสิ เดี๋ยวนะ นักเวท นี่ก็ธาตุแสงธาตุไฟ นี่มีผลก็ไม่รู้นะ อ่าธาตุอะนะครับ อ่ะลองดูแล้วกัน อ๋อนี่มีผลเหมือนกันครับผมก็ต้องใช้ตามสถานการณ์นะครับตามนี้เลยนะ ใน
Keep your back straight when you march, you slouchers.
ไฟน้ำเอิร์ธนะครับผม อ่ะลองดู auto อ่า auto ครับผมสบายละ auto skill และมี auto move ด้วยนะครับซึ่งก็สบายเลยปล่อยบอทได้เต็มที่นะครับโอเคไปลองดูกัน นะครับ อ่า skill นะครับใส่ได้สองนะครับแล้วก็จะมี ulti แต่ละตัวก็เป็นสาม skill ประมาณนี้ โอเคเนาะโอเคไปกันนะครับผม การเล่นไม่ได้ยากนะครับประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวไปลองดูว่ามีระบบอื่นๆอะไรกันบ้างนะฮะ อ๋อไม่ใช่ไม้ตายครับผมอันนี้ overdrive ครับมันจะเป็นแสงแบบนี้ฮะ อ๋อนี่ overdrive overdrive นี่มา โอเคครับผม อ่ะถ้างั้นประมาณอย่างนี้ครับผมประมาณว่า อ่า ตัวละครหนึ่งก็คงจะมีสี่ skill นะครับอ๋อนี่เป็นค่า overdrive นั่นเองนะไม่รู้ <laughs> นะครับโอเค ราวๆนี้นะครับราวๆนี้
In battles.
ต่อเนื่อง กันด้วย
Depending on the rarity of the chest,
ระบบ นี้นะน้อง
but don't give me too much if you need more.
ใช่ไหมโซเฟียป่ะ
Well, maybe.
<laughs> ก็จะสอนว่ามีการเปิด กล่องตรงนี้นะครับอ่าก็แบบเอาไว้ให้ อ่าได้มีได้ item นู่นนั่นนี่นะฮะ โอเคก็ไม่ได้มีอะไรมากอ่า weapon มาแล้ว นะครับใส่ไป ดูซิอัปเกรดยังไง นะครับผมอ๋อต้องใช้ฟันเฟืองมันนี่หรอ โอเคตามนี้ ไปกันต่อครับผม ต่อไปครับผมอ่าเนี่ย อ่ะคู่ X เป็น <laughs> อะไรทุกอย่างนะครับผมไม่รู้ พี พี ป่ะ
Welcome to the expedition's behind your you can find some of these as each.
หรือ Arena อ๋อเป็นดัน ดูจากภาพนะครับผมดันแน่นอนนะครับเนี่ยเป็นดัน อ่ามี Training Battle นะครับมีอะไรทุกตัวหลายๆอย่าง ลองดู Training Battle นะครับคืออะไร แต่พันเจ็ดเลยแบบเนี้ย Battle Rating นะครับก็โอ้ใช้ได้เลยทีเดียว ของเราเท่าไหร่ล่ะ เจ็ดพัน นะครับใช่ไหมใช่ เจ็ดพัน กว่านั่นเองก็ต้องไปอัพก่อน นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ มีหา item ด้วยนะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นดันรายวันเป็นดันวันนะครับมีจันทร์ พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมจันทร์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะประมาณนี้นะมาหาของอัปเกรดแหละดูดูแล้วเนี่ยนะครับจากทรงครับผม มีสายปืนกับสายดาบนะของอัพเป็นเนี่ยอัพดาวอ่ะเออน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นเลย นะครับก็ลองดูกันเลยแล้วกันนะโอเคระบบอื่นๆต่อเนื่องกันต่อดีกว่านะครับ ต่อมานี่คือระบบอะไรไม่รู้ครับผม Scouting นะฮะ เดี๋ยวจะลอง ดูแล้วกันนะครับ เนี่ยมันมี ยันบินด้วย นะก็เราใช้เซตเดิมไปแล้วกัน นะเซตน้องคนนี้นะ Area ไป Develop ไปเลย สิบชั่วโมง ปึ้ม นะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่ง นะเอาให้หมดมา ซึ่งไม่รู้ว่าใช้หาเนี้ยแล้ว แล้วแล้วแล้วมันในนี่ได้เปล่า แล้วมัน มันมันเอาไปสู้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องต้องลองครับผม อ่ะลองกันเลยแล้วกัน ไปเส้นสี่ไป อ่าโอเคได้สบายนะครับผมก็ ระบบนั้นก็เอาไว้น่าจะหาของแหละนะครับ อ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยนะก็ Scouting นะเมื่อกี้นะครับสามารถ เอาตัวละครมา Scouting แล้วก็ไปเล่นด่านโดยด่านได้นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ต่อมาครับผม น่าจะเป็นการจัดทีมนะครับตัวนี้นี่นะครับผมก็จัดทีมครับผมอัปเกรดนู่นนั่นนี่ได้หมดนะครับตรงนี้นะอันนี้ก็ รู้กันไปอยู่แล้วนะครับ โอเค skill ตามหลักครับผม rank หนึ่งแล้วก็ overdrive นะครับซึ่งสามารถอัปเกรดได้ เป็น rank สองก็ความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นนู่นนั่นนี่นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายสักเท่าไหร่ นะจ๊ะโอเค ทำการ add นิดนึง โอ้ห้าพันเลยเว้ย สักสองแล้วกัน น้อยใจโอ้ห้าพันเลยเว้ย บึ๊บ โอเคครับผมเนี่ย up level ได้ถึงห้าสิบไม่ใช่ ถึงยี่สิบถึงสามสิบนี่หว่า นะครับแล้วก็จะมี น่าจะเป็นอ่าเนี่ยตรงนี้นะฮะน่าจะเป็น เหมือนอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับผมก็คือ max level นะฮะเดานะไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่ปะ โอเคเรียบร้อยนะครับตรงนี้ อ่ะจากนั้นก็เป็น mission ต่างๆนะครับผมอ๋อก็เป็นของรางวัลนะครับโอ้ได้ skill ด้วย confirm skill กันเลยทีเดียว นะครับแล้วก็ shop โอเคนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับดูตัวละครได้ครับ มีเรียนนะครับผมเปลี่ยนได้นะตรงนี้ ครับใครชอบ ใครเปลี่ยนได้เลย
I am used to my superiors making use of my skills.
แจ๋วไปเลยทีเดียวเชียวละ ครับ profile setting เกมนี้ครับผมกราฟิกตอนนี้ยัง
How can I be of service?
medium อยู่ก็ปรับเป็น high เป็น high ได้นะไม่ได้มีอะไรมากมาย นะฮะ โอเค เรียบร้อยเลยเปลี่ยน น้องๆได้นะ
My, I've lived a sheltered what I knew my blade.
ครับ
I've lived a sheltered life in the Ryujin capital, always devoted to my duties at the shrine.
อันนี้คืออะไร ฮีโร่ ของที่ได้นะครับ
Sometimes I long for the freedom others enjoy.
นะฮะแล้วก็ อ่ะ อีกห้าสิบเอ็ด นะครับผมอ่ะเรามาเปิดนี่กันดีกว่าครับกาชาแล้วเดี๋ยวมาตรง Grand Arena นะครับ เปิดกาชาตรงไหนวะลืม กาชาอยู่ไหนอันนี้ เฮ้ยเออ มีอันหนึ่งอ่ะ ลืมว่ากาชาอยู่ใน shop ขอโทษ มา น้องคนนี้ละ ต้องได้สักทีหนึ่ง
Hi, hi!
มาลูก โอ้โห
Valentina here, ready to spin your enemies into a whirlwind.
ใส่เวทอีก แล้วทีมเวทหรือเปล่าใน Dark Magic นะครับผมนะก็ได้สกิลสกิลกันทั่วหน้าน้องอ่า ไม่พอครับผมมอน้องคนนี้สะบึมหึ่มไม่ได้นะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง arena กันสักครู่หนึ่ง อ่ามาครับผมมาดู Grand Arena กับกับเกมเกมนี้กันเลยนะครับว่า
Welcome to the Grand Arena.
เป็นอะไรยัง ไงมา
It's a conquer.
น้อง
You'll find more Victor.
คนนี้อีก แล้วป้ายังไงวะ
So what? Oh!
เรียเวียด player นะครับไม่รู้เป็นแบบไหนอ่ะก็เป็นแบบนี้ไม่ได้ real ทาง real time เนาะ มี เหรียญ เวลาชนะด้วยนะครับ แพ้ไม่รู้ได้เปล่า <laughs> โอเคก็เลือกกันเลยนะครับว่าเฮ้ยเราจะสู้ใครนะแต่ตอนนี้ ค่าพลังทีมเราเนี่ยวะ อืมสามหมื่นละบอเขามีสองทีมเลยเหรอ อ่าเรา test ให้ดูก่อนนะครับผมสี่พันตรงนี้ สามารถ add สองทีมได้ว้าวก็สลับมันเก็บ ตัวละครละกันนะครับผมตัวละแท้งมีตัวเดียวด้วย เป็นอันนี้แล้วกันปุ๊บ เป็นนี่สองนะครับแล้วก็ตามด้วย มือปืน let's go ใช่ไหม ผมไม่ใช้นี้ แบบหนึ่ง เอาทีมเดิมก่อน เดี๋ยวจะงง battle ไปเลยเอ้าลืมใส่เวทอีกโอ้ my god อ่ะลองดูครับมันเป็นยังไง มา ก็ auto ครับผมทุกอย่าง ไม่ได้มีอะไรครับผมนะ จัดความเก่งมาอย่างเดียวพอนะครับหนึ่ง status อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็ไปลอง อัปเกรดตัวละครแล้วก็ลอง มาวัดค่าพลังเพื่อนๆกันดูนะครับโอเค เราๆนี้เราๆนี้นะครับ อ่ะต่อเนื่องกันเลยครับผมอ่าอันนี้เป็นรูป แก้วเบียร์นะครับ <laughs> ว่ามันคืออะไรเราไปดูกัน
Hey there, can I get you a drink?
อ่า
Oh,
คืออะไรเนี่ย ตั้ง กง
this is the form if you have.
แดกเบียร์กันหรือ Recruit of Hero นะ ครับ
In times like these, we will all be called upon to fight, from the highest lord to the lowliest peasant.
อ๋อ สามารถ Recruit ได้จากอ่า ใช้เพชร Recruit เลยก็ได้
You have my right.
นะครับ
If you want to warm yourself,
หรือไอ้ค่าเนี้ ย
there are many hot beverages in this place.
ไม่รู้มาจากไหนจำไม่ได้
My services are available.
มาจาก พี พีวะ
Not a huge fan of bars and taverns.
เพราะ ว่ามันต่อจาก พี พี นะโอเคครับ ผมก็ดีนะ
For a bit of salt, you make some wise choices.
มี การ recruit จากตรงนี้ได้เลย นะครับน้องคนนี้ได้ไหม
Let's get started, shall we?
เนี่ย อ่ะโอ เคประมาณ
In times like these, we
นี้แล้วกันก็ มีเวลาด้วยนะครับผมว่าจะเอ้ย
the highest lord to the lowliest peasant.
มีให้ recruit เท่านี้นะครับ
You have my right,
อาจ จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นะ อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับผม
whatever may come.
โอเคก็ทำเกมเกมนี้ก็น่าจะหมดแล้วไม่น่าจะมีอะไรนะผมยังไงก็ผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยแล้วกันครับผมยังไงฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ ไปละ